น้ำแดงมาอีกรอบแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกแฮงครับ แดงจึ่งขึ่งเลยครับ น้ำโมงมาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ ปลาบ่อนอยู่ตัวนี้ ครับ สิพาพี่พาน้องมายกยอสะดุ้งคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ครับ นั่น ไปเอาสะดุ้งมา <laughs> น้ำมาอีกแล้วเนี่ย ไปเอาสะดุ้งมา สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องอีสานบ้านนาโมงสู่ผู้สู่คนครับ หลังจากฝนตก ตกแฮงครับ น้ำก็มาอีกครับ ว่าสิพาพี่พาน้องมาหายกยอยกสะดุ้งลองเบิ่งสันเด้ครับพี่น้อง สิถืกคือจั่งน้ำแดงมาใหม่บ่ครับพี่น้อง มารอบสองครับ ไปติดตามกันนำกันครับพี่น้อง
นั่น ตะมอง
ฮะ ถืกบ่บัดเนี่ย แหน่ มันยกหม่องเก่ามันถืกกันยังวะ
มื้อใดเจ้าสิไปอัน
วันที่ 10 วันที่ 17 18 บ่ จะได้ไปเก็บบักไม้
ได้เฮาไป เฮาได้พักบ่เนี่ย
พัก 3 มื้อ บ่ได้กักตัวดอก
พักซื่อ
พี่น้อง
พักเที่ยงพุ่นติ
พี่น้องเอฟซี สู่ผู้สู่คนก็ถ่าเบิ่งตอนเดือนนี้แหละครับ สิไปเก็บหมากไม้ประเทศฟินแลนด์ เดี๋ยวก็สิถ่ายลง อัปโหลดลงให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าล่ะครับ ติดตาม ติดตามทางประเทศฟินแลนด์หมดแล้วครับ วันที่ 17 18 กรกฎานี้ก็เดินทางแล้วครับ
ช่องอิหยังเกาะ
อีสานบ้านนาโมง ช่องอีสานบ้านนาโมงก็ติดตามทางช่องอีสานบ้านนาโมงแหละครับ ตีบักไม้เป็นจั่งใด บักไม้ผลไม้เป็นจั่งใดครับ ไป 2 เดือนกว่านี่ละพี่น้องติดตามกันอยู่พุ้นละครับ ตอนนี้ก็ติดตามยกเบิ่งสะดุ้งก่อนครับ
ขาวน้อย
ปลาขาวน้อยก็ ลูกมันแหละยามนี่
ยังว่าสิไปปลาขาวใหญ่อยู่พุ่นมีบ่
อยู่ไส
ของเก่าพุ่น
จังว่า ถือบ่บัดนี้
บ่สอน
ตกแห้งคักแห้งแน่เนาะ รอก่อนสิแกล้งแห้งตกแห้ง
น้ำมันหามาซื่อๆดิเนี่ย
น้ำมื้อแลงนี่แหละมันสิมาฮอดนี่
แม่น
แห้งสีแดงคักนี่บึ้มๆพุ่นแล้วน้ำน่ะ ปลาแห้งสิถือดีบัดนี้ ถ้าไปยกกันมองหันมอง ก้นฝายไม่ใหญ่พบนะ
มีผู้ยกบ่
บ่มีพูดไปเท่เด้อล่ะ
มีไงอึ้งบ่ไปติ
จักตื่นขึ้นบ่
มันบ่กดเทือนบ่
ตื่นขึ้นผมก็มาเลยนี่ <laughs> ไปหาถ่ายคลิปกันซั่นดอก
บ่มีอึ้งยกกันเนาะ
แม่นปลาขาวถือดีคือหยัง
เดี๋ยวไปปลาสะดุ้งห้าก่อนนี่บ่ไหวดอกใส่แต่ปลาขาวหน่อย นี่ดำเอาปลาขาวไง แต่ปลาสะดุ้งที่กับปลาน้ำดอกว่า
ไปนำมันแล้ว
ตัวใหญ่ก็ได้ตัวน้อยตัว
เปลี่ยนตัวติ ปลาขาวน้อยก็ถืออยู่เด้อล่ะ
บ่ได้อัน
ก็ได้อยู่ได้กินอยู่ดอก ถืออยู่
ได้อยู่36น่ะ หมู่บ้านแม่ก็ได้เด้อล่ะยามมื้อแลง
อืม
ต้องสีแล้วเนาะ
มันยกอยู่นี่บ่วานนี่ก็ได้
นี่ล่ะ
โอ้ ทำสิยกไปหมกนี่ว่าติ ได้กินอยู่เนาะ ปลาตัวน้อยเนาะ ไปหมก เลี้ยงน่ะมันสิ มื้อนี้ก็สิตกอีก มื้อนี้เบิดมื้อแล้วมื้อนี้ เบิ่งท่ง
แดดแล้วก็ตกที่เมื่อวานแดดว่าซั่น
ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย บัดได้ตกแล้ว ตกคักคือกันบัดนี้ เห็นแต่บ้านต้องอยู่หม่องอัน ทางเข้าไปบ้านเขาหั่น พากันถางหม่องยกสะดุ้งไว้ เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดไว้เป็นหม่องเป็นหม่องไว้
ย่างดีพุ่นแล้ว
เขาเจ้าเฮ็ดว่า เขาเจ้าเตรียมท่าสิ น้ำสิมาตัวนี้หั่นน่ะ
เจ้ารู้ดิ อ้าว เดี๋ยวให้ก่อน
ไม่บ่
ไม่ทางหญ้ามาอีกแล้ว
อ่ะ ถืกสุบาทอยู่เด้ล่ะ
เอามาเอาตัวนี้ก่อน
ไปเอาปลาเคียนเลยบ่ได้ไปซ้
มันจะส่วนยานเฮาเฮาก็ยานเพิ่นคือกัน
ำย้านโควิด แม่นสิฉีดยาเขาเจ้าก็บ่เชื่อคือเก่าว่าฉีดนะ <laughs> นั่นบ่มีป้ายคือกัน ติดคอเนาะ มาแล้ววะ
นี่นาบ่
แม่นจั่งใดบุ
เจ้าเพิ่นคือบ่ยกบ่นี่ อยู่หั่นละ ถืออยู่ ห่างๆปลาขาวน้อยล่ะเจ้าใหญ่จะไปยกปลาขาวใหญ่พุ่น
นี่ไส
ลองผู้ฟ้าไปทางพุ่น ทางเคยไปพุ่น
น้ำทันได้ฮอดมื้อแลงพุ่นมันจั่งสิฮอดน้ำ
ว่ากัน
ถืออยู่บ่
ถืออยู่
ยกอีกก็ได้สั่น
ยก ยับไปลงไปต้องตาม
เอาลองบัดนี้ดู
มื้อนี้มีมามื้อนี้ ขวดที่บ่ทันได้มา
นั่นว่าคือถูกตัวใหญ่แถวบ้านนี่
บ่นี่
นั่นนั่นนั่นสอง <laughs> มื้อแลงมื้อแลงนี่น้ำมาฮอดน้ำแดงคักๆนี่น้ำมาแห้งๆนี่ทั้งสิถึกดีเนี่ย
ขวดที่ว่าสิมาคือบ่เห็น
ได้ขวดได้บ่ ปลาขวดน่ะบ่ มื้อนี้มื้อตั้ง
บ่ถือบ่ถือมันถือของเขา
มันสิหยังล่ะ
ขาด ต่างลงสะดุ้ง
เสียมงคุณหมองหัวย่างอยู่พุ่น
<laughs> แต่งไว้อย่างดีติ
เอาห้อยเบ็ดผู้ใดนี่
เบ็ดไผวุ่น เบ็ดไผอยู่ดงเบ็ดมาค้ำปูนซุ่มขี้ยานี่นะ
เบ็ดลำพูนบ่
กินยาหลายจนว่าจ้อยว่าหอม อันขี้ยาไปปาดกับอ้ายกับน้องไปปาดคอพ่อใหญ่อันย่ามตายเห็นดิ เสียตูนซาดให้
อันนี้ก็พูดพูด ผู้ใดมาอย่างเด้อ
จะอาลักเหมือนที่บ่น้ำมามาข่อยก็มาได้ยังบ่ได้ทำคันข่อยมาบ่ บ่ ข่อยมายกแห้งคำให้กิน มื้อนึงได้ตั้งมาหลายหลายปลาตะเพียนแหม ปลาตะเพียนน้อย
บ่
จะปูมือนี่ปลาตะเพียนมันใหญ่มากน้องกินพืชเนาะ โอ้ยลืมเอาน้ำเต้าเขาใส่ ถ้ามันสม ไปซื้อน้ำมันน้ำปูด่ามันยังบ่บุ เห็นบ่ แต่ก็บ่เอาหลายดอกเอาแต่20 ขวดพอได้กิน เพราะเขาไปขายของ อันไปขายของเขาหลายเนาะ กิจการล้มเหลวแล้วล่ะขายของ
โอ้ถือหลายเลยมัน
โอ้ยที่เขาขึ้นมาบ้านเขาเบิด
บาทถือบาทบ่แล้วครับพี่น้อง พอได้กินอยู่ดอกครับพอได้หมก <laughs> ถือบ่
โอ้ยมันรอดเบิดมันนั่งห่างอยู่ก่อน
เส้นหาบ่ฮะ
มันแต่อันพ่ออันของพี่อันทอดก้อนนั่นแหม พ่อกันได้นี่
ต้องปาดบ่
อันเดียว พี่นางมาอยู่หั่นน่ะคันอยู่แล้วลุกแล้วหั่น
ของข่อยเส้นสามคน
บ่ ผู้น่ะเป็นตะถือดีของเราน่ะเห็นมันบ่อนอยู่ในป่านี่นะ ตรงลงตรงลง
นี่ถืออยู่เด้เราเอาได้เอาสู่บาทอยู่เด้
ของข่อยน่ะมันรอดมันมาสะดุ้งค่ะ
ได้เศร้าสู่บาทอยู่นะ ถืออยู่ของเรา
อันนี้เป็นตะถือดีมันบ่ถือ เนี่ย แต่ตัวน้อยๆนี่มันรอด
นี่เมียบอกกันเองมาหาใส่หินที่เดียว
เราได้คือบาท
ได้สู่บาท
ปลาที่ขาวอีกทีปลาขาวหางแดง
อันนี้มันคือว่าถือ เนี่ยลอยรับลอยรับอยู่เป็นตัวอยากหัวบ่ ฟ้าสีดุ้งเป็นยังไง
จะสะดุ้งคือกันก็ของเอื้อย
อยากลงเสียงเอาทางนี้บ่ ย่างไปฟังขึ้นกันนะ
เออย่างไปฟังคุณน่ะไปยืนมองคาสะดุ้งเจ้าตั้งแล้วมันตก พ่อได้ยาได้กิน บ่รวยคือเพิ่น ถ้าก็ท้องทำใจสิ กินวาสนาไผมัน ไผมันแข่งกันบ่มีได้โอ้ถือปลาตัวใหญ่มันมันเด้อหมอเอ้ย ของเจ้ามันคือสิบ่ถือสิเนี่ยมันคือจังคันเดถืออยู่นี่เสี้ยน
อืม
ปลาอสมอตัวนี้
บ่ ยังคือว่าเป่าอสม โอ้ปานนักพยาบาล
ปลาอสม ไม่ไป ยกเขาว่าอย่าเอาปลาอสมไปเด้อ
ปานนักพยาบาล
ปลาน้ำพยาบาล กินลูกน้ำ ปลาอสมอสมไปปล่อยกินลูกน้ำ
โอ้ยังถือคือเก่า ถือสู้บาท <laughs> โอ้
คนปลาซิวแม่ไข่ จะได้ เอ้าบ่ได้ซ้ำ อันเฮานี่บ่อ้าย
อยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
ซุ่มไปนอกมาข่อยสอดีๆเด้ เพราะว่ามันจะเล่นบ่ประเทศเขาเจ้าแต่ว่าประเทศลาวไปจะเรียกตูนแท้ เสียผ้าก็มีให้ลุงนุ่ง
ถือบ่บาดนี่ ถืออยู่
บ่ถือปานใดเลย ตาสำหรับอยู่ก็บ่เอาเนาะ เอาปลาใหญ่อยู่
เศร้าแท้
มานี่อันนั้นซื้อนี่ละล่ะ
ถือสู้บาทได้ล่ะ
หาตัวสองตัวนี่ล่ะ
เขาน้อยบ่ได้ลงไปเบิ่งร่องเทียนบ่
บ่สิไปอยู่เนี่ย
ลงมาส่วนยายไปร่องนี่นะ
ล่องใดล่ะ
ร่องพุ่นแหละทางใต้
พุ่นน่ะ
ว่าอันน้าแปะไปร่องน้าประวัติว่าซั่น
เออเสียงแม่อยากไปพูดเลยเดี๋ยวนี้
จ้า
มันค่อยปลาคอปลาขาวตัวใหญ่
โอ้ไปแต่งตัววันนี้ส่วนยายออก
เอามอไซค์บ่ไปน่ะ
จ้า
แม่ก็สิไปพูดแล้วแป
มอไซค์มันไปบ่ฮอดดอกแม่มันสิเละ
ย่างเอา
เอาทิมไปแล้วนี่ละ
จ้าไปมาเป็นสิไปจอดไว้ทางในบ้านลัดหน้าพญายหนูหน้าไปเอาดอก
เออหั่นน่ะ
ไม่ไว้ไปช่วงก่อน
คือขึ้นอย่างนี้เนาะหมองโอ้เพียบาทนี่
พุ่นน่ะเว้ย <laughs> ถืออยู่นี่ล่ะ
ปลาตัวใหญ่แล้วเราก็สิไปยกดอก
<laughs>
ตามน้อยนี่ล่ะแต่ว่าไปยกบ่ น่าจะไปบ้านจะบอกแม่ฟอร์ดมาหาข่อยในไป นั่นนะบอกเจ้าไปยกสะดุ้งพุ่นน่ะว่าเสีย
ก็ขอเรื่องยกเบียนเปียอยู่นี่
ว่ามันเราไปเพราะแห้งแล้วบ่
บ่มันไปดอก
นี่ก็สิเอาไปลูกมกก็ สิไปหาตัวยังไง
สะดุ้งที่นี่บ่ละไป
บ่เลยสะดุ้งห้าแต่เนาะเนาะ สะดุ้งที่เขาเอาไปน้ำอยู่เขาเทียมันบ่ได้
เออมัดไปทั้งสองอัน
ย่าขอบ่ได้ดอก ไปที่ ลูกก็ด่าขอจังก็ตายน้ำไม่ตายดอกน้ำนะ ตายก็เผาตัว
มันไม่ทำก็ลงไปล่องคุณเด้ เจ้าคุณน่ะ โอ้มาเพิ่นเอา ยาย บอกน้ามองยกไปจะไปบ้านไปบอกแม่ขอดมาหา
ปาดบัดนี้แหม โอ้ยจะหนีไปเถอะ <laughs> ถือปานนี้อาจจะไปพุ่นบ่ถือยังได <laughs> ปาด ถือคักถือแน่บัดนี้ จะสอนให้
ถือก็มาอีกจ้ะ
เออ ไปเกอเบิ่งตัวติ
เออบ่อึดบ่ยกดอกหลายปวด ขอยบ่ได้แพงนี่บ่ยก
น้ำขึ้นมาอีกยก
บ่แม่นแม่อีเอี้ยงน่ะ แม่เอี้ยงเด็กน้อยเอาปลาแพงเด็กน้อยมาบอกไข่หนาเห็นบ่
เออ
บอกผู้เจ้าน่ะแม่ใหญ่แม่ใหญ่ แม่เอี้ยงแพงปลามาคู่มาตีแหน่ะ
เออ
เขาได้ปลามาปั่นกันนี่อาวัดนะ
เออ
แม่ใหญ่สิแพงหยังมันแม่นปลาแม่ใหญ่ปลาได้หวยตีหน่อยว่าน่ะ เอาเที่ยวลงหันเลยบ่
ถืออยู่เด้ล่ะ
ไปแล้วล่ะ เดี๋ยวบาทก็ มันบาทเป็นไง บ่ได้มาหาดอก
ปลามันยก
พี่น้องคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง
โคโค่พุ่นละ
ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อครับ พี่น้อง ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามรับชมครับ
ล่องพุ่นน่ะเพิ่นไปล่อง
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ พี่น้อง สวัสดีครับ
คือบ่ถือบ่หากินบ่หวานดอก
มาเสียหาเต้นอาหารนะฮะ คุณนะ
ว่าถึกถึกถึก
ผู้เพิ่นได้กับยาบ่ได้ยาหาก็มา
า